สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งครับบ้านสวนไม้ประดับวันนี้ นำคุณผู้ชมมาชมโคกหนองนาหนองสองห้องนะครับหรือโคกหนองนาครูดรยุทธศาสตร์รองสมดีกงเพชรนะครับตามรอยพ่อสานต่อวิถีบรรพชนนะครับเรามาเป็นประจำเพียงแต่ว่าเราไม่ได้อัดคลิปนะครับได้จัดทำคลิป โคกหนองนาหนองสองห้องหลายคลิปท่านผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศ ที่โคกหนองนา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเดี๋ยวสักครู่จะให้คุณผู้ชมได้ชม คลิปสดๆกันเลยนะครับว่ามี อาคันตุกะนะครับมาเยี่ยมเยือนโคกหนองนาคูบรรยากาศจะเป็นเช่นไรไปชมกันเลยครับ
นี่เป็น ต้นมะนาวนะฮะมีแต่มีแต่ลูกครับไม่มีใบฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โฮ
อืม ตอนนี้ เสียงที่ได้ยินในตอนนี้ก็คือเป็น แผนกขโมยมะนาวนะ นี่คือ มะนาวแท้นะครับไม่ใช่มะนาวปลอมนะฮะมะนาวแท้เลยนะครับ บรรยากาศช่วงบ่าย นะครับช่วงบ่ายบ่ายบ่ายประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับสี่โมงเย็นนะครับที่โคกหนองนาครู นะครับของท่านดรยุทธศาสตร์ท่าน ท่านรองสมดีกงเพชรนะครับ เราเคยอัดคลิปไว้หลายครั้งท่านผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับ ท่านผอ.ยุทธศาสตร์ท่าน ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับตามรอยพ่อสานต่อวิถีบรรพชน นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมภาพ เก่าๆนะครับในคลิปก่อนที่ได้ถ่ายทำไปเมื่อหลายปีที่แล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับคุณผู้ชมครับ เป็นการนำศาสตร์พระราชานะครับ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ครับเป็นแบบอย่างที่ดีของการนำศาสตร์พระราชานะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่เก้า มาลงสู่การปฏิบัติจริงนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับปัจจุบันเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของอำเภอหนองสองห้องแล้วนะครับ ส่วนมุมโน้นที่เห็นตอนนี้ก็มี ผู้มาเยือนหลายๆท่านนะฮะมาเก็บมะนาวนะครับอย่างที่เห็นไปในภาพตะกี้นี่นะครับ ความ เขียวสวยงามนะครับท้องฟ้า สดใส ใน ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ที่นี่นะครับ หนองสองห้อง โคกหนองนาโคกหนองนาครูดรยุทธศาสตร์วงเพชรนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับทางเดินไป บ้าน ทรงไทยนะครับของท่าน ดรยุทธศาสตร์นะครับเดิมที เส้นทางนี้ยังไม่มีนะฮะเนี่ยทำใหม่ขึ้นมานะครับ ภาพที่เห็นเมื่อสองปีสามปีที่แล้วอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับสองข้างทางก็จะ เห็นความเขียวของต้นข้าวตอนนี้กำลัง ใกล้ตั้งท้องนะครับ บรรยากาศสามร้อยหกสิบองศาคุณผู้ชมครับ อาจจะแดด จ้าสักนิดหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของ อ่าประมาณช่วงบ่าย บ่ายสี่โมงกว่าๆนะครับคุณผู้ชมครับก็ให้เห็น สามร้อยหกสิบองศานะครับ
ครับคุณผู้ชมครับเรามาดูในโซนข้างบนนะฮะ ส่วนนี้คลิปก่อนๆนะครับคลิปเก่าๆที่คุณผู้ชม ได้ชมหรือคุณผู้ชมยังไม่ได้ชมก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับตรงนี้จะเป็น จุดเช็คอินจุดหนึ่งนะครับที่สามารถขึ้นมาแล้วจะมองเห็นทิวทัศน์นะครับมองเห็นภาพมุมบนนะครับของ โคกหนองนาหนองสองห้องได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมองไปมีแต่ต้นไม้นะฮะโต มากๆเลยทีเดียวนะครับก็มองไม่เห็นพื้นแล้วล่ะตอนนี้นะครับอ่ะเราจะลองย้อนกลับลงไปดูข้างล่างกัน นะครับว่าความแตกต่างระหว่างปีนี้ฮะปลายปีหกสิบเจ็ดนะครับต่างจากปลายปี อ่าปีก่อนๆที่เราอัดคลิปไว้อย่างไรนะครับ เดินลงมาข้างล่างก็จะมีที่นั่งพักนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมก็จะเห็นหนองน้ำนะฮะในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับเป็นส่วนหนึ่งของโคกหนองนา นะครับ นี่คือส่วนที่เป็นหนองน้ำนะครับที่จะให้ทั้ง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำปลาต่างๆเป็นต้นนะครับ เนี่ยครับเมื่อกี้เราเดินลงมาจากตรงนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับก็ เราจะเดินย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับว่าคลิปครั้งก่อนเราถ่ายทำไว้ต้นไม้โตประมาณไหนและตอนนี้เป็นอย่างไรเราเดินไปชมพร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ โคกหนองนาหนองสองห้องโคกหนองนาครูนะครับปัจจุบัน ก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของ หน่วยงานทั้ง ในภาคส่วนราชการหรือภาคเอกชนนะครับเข้ามาขอศึกษาดูงานกัน แต่ละปีเนี่ยมีจำนวนมากทีเดียวนะครับท่าน นโยบายหรือแนวคิดของท่านผอ.ยุทธศาสตร์ท่านต้องการที่จะนำศาสตร์พระราชานั้นมา ลงสู่การปฏิบัติ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน นะครับทั้งที่อยู่ในขอนแก่นและก็ต่างจังหวัดนะครับที่สนใจ นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับก็มรรคผล ได้เกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ มีหลายๆหน่วยงานมาใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ มี ลูกๆนักเรียนนักศึกษามาใช้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับมากมายทีเดียวนะครับนี่คือโคกหนองนาครูหนองสองห้องหรือโคกหนองนา หนองสองห้องของดร.วิทยาศาสตร์กงเพชรท่านรองสมดีกงเพชรนะครับครับก็ต้องขอบคุณท่านทั้งสองไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ ให้ทุกท่านได้มีโอกาสทั้งมาเยี่ยมชมและผมก็มีโอกาสได้อัดคลิป เพื่อเผยแพร่ความรู้นี้ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ต้องกล่าวขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทุกคลิปของบ้านสวนไม้ประดับนะครับส่วนคลิปหน้าบ้านสวนไม้ประดับจะนำคุณผู้ชมไปชมเรื่องใดนั้นจะเป็นเสน่ห์จันทร์หรืออย่างไรนั้นก็ขอให้ทุกท่านโปรดติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยมีเงินใช้อย่าได้ขาดมือเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ